เพียงความฝัน ของมนุษย์ กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง แต่ความจริงวันนี้ เรายอมรับแล้วว่ามีมนุษย์จำนวนไม่น้อยรวมทั้งผมด้วย ที่ได้รับดอกผล ของการเปลี่ยนแปลงนั้นคือมีรายได้ทุกวันผมขายหนังสือที่ผมเขียน60กว่าเล่มได้วันหนึ่ง 3-4 เล่มทุกวัน นั่นหมายถึงผมมีค่าอาหารค่าไฟฟ้า มีค่าครองชีพมีสถานะทางเศรษฐกิจที่สมดุลตามอัตภาพของผม หนังสือที่ผมใช้เวลาเขียน10กว่าปีเขียนมา60เล่ม ถึงแม้ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างแต่วันนี้ขายได้วันละ 2-3 เล่มทุกวัน วันหนึ่ง 2-3 พันทุกวันมีรายได้ไปตามอัตภาพที่ผมคู่ควรจะได้รับตามความเชื่อที่ผมได้ให้กับชีวิตของผม และผมก็ได้รับ ผลลัพธ์นั้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆยังไม่รวมของการทำงานมากมายที่เกิดขึ้นด้วยความรัก มีเวลาก็อยู่กับตัวเองในสวนหลังบ้านในป่าที่เรา ใช้ความรู้สึกสร้างขึ้นมา มีลำธารน้ำเล็กๆและบริเวณบ้านเป็น พื้นที่สีเขียวที่ปกคลุมไปด้วย มวลดอกไม้ และน้ำตกที่กำลัง ไหลซาบซ่านเข้า สู่ หัวใจของเรา จากความดื่มด่ำของชีวิต ทำไมผมถึงรู้สึกสิ่งเหล่านี้ได้เพราะผมทำสิ่งเหล่านี้จากสิ่งที่ผมเชื่อไง ผมอยู่กับความรู้สึก ที่โลกคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นหนึ่งเดียวกับผม ผมเดินทางรอบโลก ผมใช้ชีวิตในทุกภูมิภาคของประเทศไทย มีเวลาที่จะไปสัมผัส กับกลิ่นอายของป่า สัมผัส ลมหายใจของขุนเขา สัมผัส ฝนที่โปรยปลายอยู่บน ทุ่งนาข้าว สัมผัสแม้กระทั่งสายธารแห่ง ชีวิต ที่กำลังเลื่อนไหลให้ผมได้สัมผัสกับความเป็นมนุษย์ ที่ไม่จำเป็นต้อง อวดเก่ง ที่ไม่จำเป็นจะต้องโอ้อวดอะไรนอกจากการใช้ชีวิตอย่างศิโรราบต่อตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผมกำลังได้รับ กับ ความสำเร็จ กับรางวัลที่จักรวาลกำลังหยิบยื่นให้ผม ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจถึงความเร้นลับของชีวิตแล้ว เราจะรู้เลยว่าศาสตร์ลับของความร่ำรวย มันอยู่ใน DNA ของพวกเรา เพียงแต่เราแค่กระตุ้น DNA กระตุ้นระบบจิตใต้สำนึกให้มันเกิด ประสิทธิภาพ ที่จะยอมรับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมต่างหากชีวิตที่ไม่ยอมจำนนชีวิตที่ไม่ย่ำเท้าอยู่กับที่ชีวิตที่ไม่ใช้ชีวิตอย่างจำเจซ้ำซาก ชีวิตที่ไม่เอาแต่เครียดและจน <laughs> ชีวิตที่ไม่ เอาแต่กลด่า แล้วก็ ซ้ำเติมในโชคชะตาชีวิต โลกน่ะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไม่ว่าจะมีโควิด การแพร่ระบาดของไวรัสเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามแต่ผู้คนชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปตามวิถีของมันตอนที่สตีฟ จ็อบส์ผลิตโทรศัพท์ มือถือ Android หรือสมาร์ทโฟนก็แล้วแต่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทั้งหมดของเรา ถูกเก็บไว้ในโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว แล้วทุกคนก็จะกดเพื่อเล่นกับมันในเชิงของชีวิต ดำเนินการกับชีวิตผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน LINE หรือจะเป็นเรื่องของการศึกษาธุรกิจอ่านข้อมูลศึกษาสภาพแวดล้อมดูภูมิอากาศหรือ GPS นะที่เราเรียกว่าใช้สำรวจเส้นทางในการเดินทางของเราหรือแม้กระทั่งจองตั๋วเครื่องบินหรือแม้กระทั่งจองที่พักรีสอร์ทหรือแม้กระทั่งคบเพื่อน ใหม่หรือทำธุรกิจบางอย่างที่เราสนใจใฝ่คว้าอยากรู้อยากเห็นหรืออยากลงทุนเรายังต้องศึกษาจากโทรศัพท์มือถือจากข้อมูลในคอมพิวเตอร์ทั้งหมด โลกมันเปลี่ยนหมด โอกาสจะเป็นของเรา โอกาสจะเป็นของคุณเหมือนที่มันเป็นของผมเหมือนที่มันเป็นของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ที่มองเห็นโอกาสใช่หรือไม่ แต่โอกาสต้องไม่กดดันโอกาสต้องไม่ใจร้อน โอกาสต้องมีจังหวะจะโคน ต้องมีวิถี และถ้าพูดให้เป็นภาษาของธุรกิจเขาเรียกว่าโอกาสและความสำเร็จประกอบด้วยอัลกอริทึม อัลกอริทึมคืออะไรอัลกอริทึมคือกระบวนการ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสติปัญญาของเราเพื่อให้สามารถมองเห็น ขั้นตอนแห่งความสำเร็จ คุณจะรวยจากการขายของแต่คุณต้องรู้ว่าคุณขายอะไรคุณจะรวยจากความสำเร็จแต่คุณต้องรู้ว่าความรู้สึกของความสำเร็จมันต้องมีอยู่ในหัวใจของคุณ ถ้าความรู้สึกของความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยหรือมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ฉะนั้นจิตใต้สำนึกที่เราเรียกว่า super tune super tuning คือการจูนระบบปฏิวัติจิตใต้สำนึกใหม่เพื่อที่ทำให้เราร้อยเรียงชีวิต ในแบบที่มันมีประสิทธิภาพ ในแบบที่เราไม่ต้องมานั่ง กดด่าโชคชะตาชีวิต ในแบบที่เราไม่ต้องไปเลียนแบบก๊อปปี้ใคร ในแบบที่เราจะเป็นตัวของตัวเองอย่างถึงที่สุดรวยแบบไม่ต้องเกรงใจใคร รวยแบบไม่ต้องเสียใจกับความยากจน บางคนเสียใจกับความยากจนเลยไม่กล้ารวยกลัวว่าถ้ารวยแล้วจะไม่มีโอกาสจะเสียใจ ขอจนต่อไปเพื่อจะได้เสียใจไปตลอดกาลนิรันดร ฉะนั้นกระบวนการแห่งจิตใต้สำนึกใหม่ เลิก ปรับปรำชีวิต เลิกใช้ชีวิตอย่างคนที่โอดครวญเว่นเวอร์เลิกใช้ชีวิตอย่างคนที่ติดกับอยู่กับความเชื่อแบบเดิมๆว่าเรามันเป็นคนมีกรรม ชีวิตได้แค่นี้ละ ถ้าแบบนั้นในที่สุดเราก็จะกลายเป็นของ มีค่าในพิพิธภัณฑ์ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแค่ความทรงจำ ที่เก็บไว้ในหัวใจของเรากว่าจนกว่าเราจะจากโลกนี้ไป พวกเราที่รักทุกคนศาสตร์ลับ แห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นชั่วพริบตาเนี่ย นอกจากเรารอจังหวะที่เหมาะสมเรายังต้องเตรียมพร้อมฝึกฝนตัวเอง เพื่อที่จะทำให้เรา รู้สึก ดีกับชีวิตทุกๆช่วงเวลาทุกๆลมหายใจ หัดขอบคุณตัวเองหัดเห็นคุณค่าของคนอื่นหัดกลับมารักตัวเองและเรียนรู้ที่จะไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร ให้อภัยและปล่อยวางให้มากขึ้น มีความสุขไม่เฉพาะรอยยิ้ม แต่มีความสุขถึงก้นบึ้งของดวงวิญญาณถึงหัวใจ ผ่านดวงตาของเราผ่านความรู้สึกอ่อนโยนผ่านความรักที่บริสุทธิ์ผ่านหัวใจที่นอบน้อมผ่านจิตวิญญาณที่อิสระผ่านการหิวกระหายที่จะใคร่รู้หาความรู้หาความสำเร็จอยู่ทุกลมหายใจ อย่าทำตัวเป็นคน อย่างไร คนเก่าแก่ ที่ไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เหมือนคอมพิวเตอร์ที่หมดอายุขัยเหมือนมือถือที่กลายเป็นแค่เศษเหล็ก เหมือนของโบราณบางชิ้นที่เอาไว้ดูได้อย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในระบบปฏิบัติการทางจิต เพื่อจะเข้าถึงศาสตร์ลับของความสำเร็จ เริ่มต้นด้วยการตั้งสติ และสัมผัสกับความปรารถนาที่แท้จริงของเรา สัมผัสกับความปรารถนาที่แท้จริงของเราด้วยหัวใจที่ชัดเจน ไม่ใช่หัวใจที่ร่าร้อนไม่ใช่หัวใจที่ร้อนรน ไม่ใช้ชีวิตแบบลุกลี้ลุกลน ไม่ใช้ชีวิตแบบ รักพี่เสียดายน้อง ไม่ใช้ชีวิตแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เลิกเลิกหยุดหยุด หรือทำแบบติดติดดับดับ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นเลยความสำเร็จเกิดขึ้นจากการที่เราอุทิศและทุ่มเทในสิ่งที่เรารักและมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำและทำมันอย่างมีคุณค่าจนคนอื่น หรือลูกค้าหรือผู้ที่เขาติดตามเราเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำและเมื่อนั้นคุณค่าจะเกิดขึ้นอย่าง ตามธรรมชาติของมัน จะมีคนมาหาเราจะมีธุรกิจเกิดขึ้นทำอะไรก็ได้ ภาพของกัปตันคนหนึ่ง ของการบินไทย ที่มาขับแก๊ป จากสภาวะเศรษฐกิจที่เขา ได้ขับเครื่องบิน ของการบินไทยได้เพียงเดือนละครั้งหรือ2ครั้ง2ครั้ง จากเดิมที่ทำรายได้เดือนละ 3-4 แสนบาท ที่ขับกันทั้งเดือน พักผ่อนเพียงแค่ได้ อาทิตย์ละวัน2วันเท่านั้นแต่ตอนนี้พักผ่อนอาทิตย์ละ28วัน และก็ขับเครื่องบินได้เพียงอาทิตย์ละเดือนละครั้งหนึ่งหรือ2ครั้ง กัปตันขับเครื่องบินคือผู้ควบคุมเครื่องบินยาน อวกาศอันนี้ เขาต้องมาขับแก๊ปขับแท็กซี่นั่นเอง แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งซึ่งเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก คำพูดเขาคือทำใจไม่ได้ที่เป็นกัปตันแล้วต้องมาขับแก๊ป เงินครั้งแรกของการขับแก๊ปได้59บาทจากการส่งลูกค้ารายหนึ่ง ขณะที่ขับเครื่องบินเที่ยวเดียวได้อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นต่อหนึ่งเที่ยว หรือมากกว่านั้น ขับแก๊ปเที่ยวเดียว ได้59บาท แต่เขาพลันคิดได้ว่า มันเป็นภารกิจเดียวกันตอนขับเครื่องบินในฐานะกัปตันก็พาผู้โดยสารไปส่งปลายทาง ผู้โดยสารอาจจะมีเป็นร้อย แต่ตอนขับแก๊ปขับ ส่งผู้โดยสารเพียงคนสองคน แต่มีภารกิจเดียวกันคือพาผู้โดยสารไปถึงเป้าหมายคุณค่าไม่ได้ต่างกันแค่นั้นเอง ทำให้เขาเห็นว่าเงิน59บาทกับเงินแสนที่เขาได้รับในแต่ละเดือนไม่ได้แตกต่างกันและตอนที่เขารู้สึกรวยรู้สึกว่ามันมีคุณค่าเขาจะดึงดูดลูกค้าดีๆดึงดูดคนดีๆดึงดูดประสบการณ์ดีๆดึงดูดโอกาสดีๆดึงดูดชีวิตที่ยอดเยี่ยมมาสู่เขาบ้างอย่างมากมาย กัปตันคนนี้ได้ให้อุทาหรณ์ที่เป็น Top of the Town เป็นโซเชียล ที่ผู้คนกำลังกล่าวขานขนาดนี้ให้ข้อคิดดีมากเขาบอกว่าเขารู้สึกหลุดจากความรู้สึกต่ำต้อย เขาขับรถส่งผู้โดยสารกับขับเครื่องบินไปส่ง ผู้โดยสารปลายทาง ไม่ได้ต่างกัน และเขารู้สึกถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตแบบสุจริตแบบมีความสุขและทำให้เขารู้สึกว่ารายได้ของแก๊ปที่เขาขับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลูกค้า มีความสุข ที่รู้ว่าคนที่ขับแท็กซี่ให้เขาคือกัปตันเครื่องบิน เข้าใจยัง แล้วถ้าเขาไม่อายที่จะบอกว่าเขากำลังทำสิ่งที่สุดยอดที่สุดของกัปตันคือขับเครื่องบินเพื่อเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพอย่างบริสุทธิ์สุจริตอาชีพผมบอกเลยว่าโลกต้องสรรเสริญและชื่นชม ผู้คนทั้งหลายต้องน้อม นับถือเขา เพราะถ้าคนสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนี้ จากกัปตันเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่สง่างามมากลายเป็นคนขับแก๊ปที่ใช้ชีวิตอย่างสู้ชีวิตอย่างคนที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ มันยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับประสบการณ์ไม่ใช่หรือพวกเราที่รักทุกคนดังนั้นการเข้าถึงประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดในจิตใต้สำนึก ที่เรากำลังพูดถึงศาสตร์ลับความสำเร็จที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับผมเท่านั้นแต่มันเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนถ้าเราแค่มองเห็นความแตกต่างมองเห็นเป้าหมายที่สุดยอด และรู้สึก ถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยมเหมือนการขายออนไลน์ มีคน จำนวนไม่น้อยไม่ประสบความสำเร็จไม่ผิด เพราะคนที่ประสบความสำเร็จต้องมีมากต้องมีน้อยกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่มีคนขายออนไลน์จำนวนไม่น้อยที่เป็นมหาเศรษฐี ได้เพียงชั่วพริบตาข้ามคืนเลย เหตุการณ์ของการขายผ้าปิดจมูกที่เรียกว่าแมส ผ้าปิดจมูกผ้าปิดปากในช่วงก่อนโควิดมีหลายคนเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนขายออเดอร์ได้เป็น10 ล้าน แต่มีคนที่มาซื้อตอนหลัง แล้วกักตุนสินค้า ผ้าปิดจมูกหรือแมสนี้ แล้วสุดท้ายก็ขาดทุนเป็นล้านๆมากมายนับไม่ถ้วน ฉะนั้นในทุก วิถีแห่งชีวิตในทุกวิถีแห่งความสำเร็จ มักจะมีรายละเอียดซ่อนอยู่เสมอใครที่หาความลับของความสำเร็จเจอ คนนั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ความจริงใจ ความรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำสำคัญนะ ไม่รู้จะใช้คำว่า passion นั่นเป็นความหลงไหลเหมือนผมหลงไหลอะที่จะรู้สึกกับชีวิต หลงไหลที่จะรู้สึก ถึงสิ่งดีๆหลงไหลที่จะใช้ชีวิตในแบบของคนที่ เคารพตัวเองในแบบของคนที่ศิโรราบต่อความรักต่อความดี และไม่ต่อต้านเงินไม่ต่อต้านความสำเร็จไม่ต่อต้านความอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องแอบปลอมตัวใช้ชีวิตอย่างคนจนแล้วก็ทุกข์ทรมานว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็หลอกตัวเองไปวันๆว่าวันหนึ่งเราจะรวยเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเราไม่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอมันต้องมียีนมี DNA ของความสำเร็จจริงๆและมันสร้างได้มันฝึกฝนได้มันฝึกปรือได้ และตอนที่เรารู้สึกกับมันนะ รู้สึกถึงความรวย รู้สึกถึงความสำเร็จ รู้สึกถึงความโชคดีในแบบที่เรา อิ่มเอมใจ ทุกธุรกิจ มีคนที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลวและคนที่ประสบความล้มเหลวมีมากกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ 100% ไม่ว่าธุรกิจข้าวแกงจนถึงธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยวจนถึงธุรกิจส่งออกนำเข้าจนถึงธุรกิจ ทุกประเภททุกชนิด มีคนสำเร็จและมีคนล้มเหลว แต่ถ้าเราไปดูตัวอย่างของคนล้มเหลวแล้วเข้าใจเขาเราจะสำเร็จได้และถ้าเราเข้าใจคนสำเร็จและเรียนรู้ประสบการณ์ของคนสำเร็จเราก็จะสำเร็จได้เช่นเดียวกันและสำเร็จได้อย่างรวดเร็วชั่วพริบตา เข้าใจตรงกันนะครับศาสตร์ลับของความสำเร็จ คือคนที่ รู้จัก ตัวเองอย่างแท้จริง คือคนที่มีเวลากับความสำเร็จมีเวลาให้กับความสำเร็จเท่านั้นคนที่ไม่มีเวลากับความสำเร็จคนที่ไม่รู้สึกกับความสำเร็จคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของความสำเร็จคนที่ไม่เคยรัก และชื่นชมกับความสำเร็จไม่เคยรักเงินไม่เคยรัก ความร่ำรวย ไม่เคยรู้สึกกับความร่ำรวยอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่เขารู้สึกถึงเงินเขาจะทุกข์และรู้สึกว่ามันยากมันทรมานเขาจะไม่มีวันที่จะครอบครองมันด้วยความโชคดีเด็ดขาด ความสำเร็จ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงมันได้วันนี้ผมจะพูดถึงศาสตร์ลับ ของความสำเร็จแบบง่ายๆชั่วพริบตาให้เราฟังแค่นี้ และหวังว่าพวกเราจะได้เรียนรู้ในบทต่อไปที่ผมจะพูดถึงวิธีการแบบเพิ่มอัตราเร่ง ให้ความสำเร็จกลายเป็นเรื่องง่ายดายเพิ่มอัตราเร่งให้ความสำเร็จกลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของเราเกี่ยวข้องกับทุกๆลมหายใจของเรา ถ้าเรารู้สึกกับมันตลอดเวลามันจะหายไปไหนล่ะ ถ้าเรารักมันเหมือนที่อะไร ที่ ที่เราปรารถนา ในที่สุดมันก็จะรักเราเงินทองมันจะรักเราความโชคดีมันจะรักเรา และความสำเร็จที่สุดยอดที่สุดคือความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับผู้คนที่รักเรากับผู้คนที่เป็นเครือข่ายของเรากับเพื่อนของเรากับคนในบ้านของเรากับคนในครอบครัวของเรากับพี่น้องร่วมชาติของเรากับทุกๆคนที่อยู่แวดล้อมเราความสำเร็จที่สุดยอดแบบนี้แหละคือความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแบบชั่วพริบตาที่เกิดขึ้นจากการจูนจิต super tuning ที่เราสามารถ ค้นพบระบบปฏิบัติการลับนี้ได้ด้วยตัวเองหวังว่าพวกเราจะพบกับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้เช่นเดียวกับผมด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ